สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิว M5000SU นะครับ รุ่นนี้อมตะเลยนะครับ เป็น M5000SU ครับ รุ่นอมตะในตำนานเลยครับ คันนี้เป็นยางอ้วนนะครับ นี่นะครับ สีเดิมๆครับ มีเก็บสีใบดันแล้วแค่นั้นครับ คันนี้รถใช้งานอยู่ที่ 2488 ชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์มีใบดันหน้านะครับ ใบดันหน้าแล้วก็เป็นผานพรวนนะครับ ครับ เป็นตัวหลังคาแดงนะครับ อุปกรณ์2ชิ้น ราคาอยู่ที่ 320,000 บาทนะครับ ดันหน้าผานพรวน 320,000 บาทครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อนะครับ 0906910337 นะครับ ร้านสอเจริญแท็กเตอร์พิษณุโลกนะครับ อยู่อำเภอบารกรรม จังหวัดพิษณุโลกครับ ลูกค้าท่านใดสนใจมาลองขับดูได้เลยนะครับ อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ 320,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ